เสียงเชียร์ดังกระหึ่มไปทั่วสนามเมื่อทีมชาติไทยเดินลงสู่พื้นหญ้าในค่ำคืนสำคัญที่สุดคืนหนึ่งของฟุตบอลโลก ผู้คนหลายหมื่นคนนั่งอยู่ในสนามแห่งนี้ด้วยความคาดหวัง สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่นักเตะแต่ละคนที่กำลังอบอุ่นร่างกาย ขณะที่เสียงกลองจากฝั่งกองเชียร์ไทยดังเป็นจังหวะต่อเนื่องราวกับหัวใจของทั้งประเทศกำลังเต้นไปพร้อมกัน ความหวังความฝันและความเชื่อว่าคืนนี้อาจเป็นคืนของพวกเขา ทว่าบรรยากาศนี้ยังปะปนไปด้วยความกดดัน เพราะคู่แข่งของพวกเขาคือเวียดนาม ทีมที่เคยสร้างบาดแผลไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลอาเซียนมานับครั้งไม่ถ้วน และตอนนี้ทั้งสองต้องมาฟาดฟันกันในเวทีใหญ่ที่สุดของโลก ที่ทุกการยิงทุกการจ่ายและทุกการพลาดจะถูกจารึกไว้ตลอดไป เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นไทยเปิดเกมด้วยความมั่นใจพยายามต่อบอลตามสไตล์ดั้งเดิมใช้สปีดและความไหลลื่นในการเจาะกลางสนาม เวียดนามเลือกตั้งรับแบบมีวินัย มิดฟิลด์ของเวียดนามประกบแน่นทุกช่อง ไม่ให้ไทยได้จังหวะยิงง่ายๆจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆความเร็วของเกมเริ่มเพิ่มขึ้น และเริ่มเห็นความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายแบบถึงเลือดถึงเนื้อ การปะทะเกิดขึ้นกลางสนามเกือบทุกนาที ผู้เล่นทั้งสองฝั่งล้มกลิ้งแต่ก็ฝืนลุกขึ้นมาสู้ต่อเพราะไม่มีใครยอมแพ้ แล้วจู่ๆเหมือนทุกอย่างในสนามหยุดนิ่งในวินาทีที่เวียดนามได้สวนกลับเร็วเป็นครั้งแรก บอลถูกแทงทะลุช่องอย่างแม่นยำมิดฟิลด์ไทยไล่ไม่ทันกองหน้าเวียดนามสปีดเข้าไปในเขตโทษ ก่อนจะซัดบอลเต็มแรงผ่านมือผู้รักษาประตูไทยเข้าไปอย่างเฉียบขาด เวียดนามขึ้นนำก่อน 1-0 ฝั่งกองเชียร์เวียดนามระเบิดเสียงดังสนั่น ส่วนกองเชียร์ไทยถึงกับนิ่งงัน บางคนเอามือกุมหัวบางคนตะโกนปลุกทีมรักให้ฮึดกลับมา ทว่าความเย็นชาของเวียดนามในจังหวะนั้นทำให้ทั้งทีมไทยรู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญกับศึกที่หนักหนามากกว่าที่คิด ไทยเริ่มเดินเกมหนักขึ้นหลังโดนยิงนำ เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยดังขึ้นเพื่อกระตุ้นนักเตะให้สู้ต่อ พวกเขาเริ่มหาจังหวะเข้าทำแบบต่อเนื่อง ปีกขวาของไทยกระชากบอลผ่านแนวรับเวียดนามอย่างสวยงาม ก่อนจะเปิดเข้ากลางผู้เล่นไทยโฉบขึ้นโหม่งเต็มศีรษะ บอลพุ่งแรงเหมือนลูกกระสุนทะลุแนวรับเวียดนามเข้าไปตุงตาข่ายในที่สุด ผู้บรรยายแทบตะโกนลั่นไทยตีเสมอ 1-1 แล้วทั้งสนามก็เหมือนจะระเบิดด้วยเสียงดีใจ กองเชียร์ไทยร้องไห้บางคนกอดกันบางคนตะโกนจนเสียงแหบเป็นช่วงเวลาที่ทั้งประเทศได้เฮพร้อมกัน แต่หลังจากได้ประตูตีเสมอเกมกลับยิ่งดุเดือดขึ้นเป็นทวีคูณ เวียดนามเริ่มไล่บีบพื้นที่เร็วขึ้น ส่งสัญญาณว่าไม่ยอมให้ไทยครองเกมง่ายๆอีกต่อไปเวลาเดินไปเรื่อยๆพร้อมกับเหงื่อที่ไหลอาบหน้าของนักเตะทั้งสองทีม จังหวะบอลลึกจากกลางสนามทำเอากองหลังไทยถึงกับพลาดจังหวะบอลตกพื้น กองหน้าเวียดนามฉกฉวยโอกาสวิ่งสอดเข้าไปอย่างไว ก่อนจะชิปบอลผ่านผู้รักษาประตูไทยเข้าไปอย่างเหนือชั้น เวียดนามขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 และคราวนี้เสียงเชียร์ของเวียดนามดังลั่นสนามเหมือนคลื่นทะลักเข้ามากลบเสียงไทยจนมิด ความกดดันเริ่มเข้าปกคลุมนักเตะไทยอีกครั้ง ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความจริงจังและความเหนื่อยล้า แต่ไม่มีใครยอมแพ้ ไทยพยายามต่อบอลจ่ายสั้นจ่ายยาวสลับซ้ายขวาเพื่อหาโอกาสเจาะแต่เวียดนามวางเกมรับอย่างแน่นหนาราวกับกำแพงเหล็ก ผู้เล่นไทยพยายามจะแทงทะลุช่องหลายครั้ง แต่ถูกตัดได้แทบทั้งหมดคำตะโกนจากโค้ชไทยที่ข้างสนามดังขึ้นไม่หยุด แต่เวียดนามยังแข็งแกร่งเกินไป แล้วประตูที่ทำให้แฟนบอลไทยใจสลายก็มาถึง ในนาทีที่เหมือนทั้งโลกจะหยุดหมุน ไทยเล่นบอลพลาดตรงกลางสนามทำให้เวียดนามตัดบอลได้อีกครั้งและสวนกลับด้วยความเร็วสูง บอลถูกแทงออกด้านข้างก่อนครอสเข้ามาอย่างแม่นยำ กองหน้าเวียดนามกระโดดขึ้นโหม่งเต็มแรงแบบไร้ตัวประกบ บอลพุ่งเสียบเสาอย่างหมดจดไทย1เวียดนาม3เสียงเฮจากกองเชียร์เวียดนามดังแบบไม่เกรงใจใคร เสียงกลองเสียงตะโกนเสียงดีใจกลายเป็นคลื่นที่ไหลเข้าปิดความหวังของกองเชียร์ไทยจนหมดสิ้น ผู้เล่นไทยบางคนยืนก้มหน้าเหนื่อยอึดอัดและผิดหวัง แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังพยายามสู้อย่างเต็มที่จนวินาทีสุดท้าย พยายามยิงจากไกลพยายามเปิดจากด้านข้างพยายามทุกวิถีทางแต่เวียดนามไม่ปล่อยให้ไทยได้พื้นที่แม้แต่น้อย เสียงนกหวีดหมดเวลาสุดท้ายดังขึ้น พร้อมกับภาพที่กองเชียร์เวียดนามกรูกันเข้ามากระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจอย่างควบคุมไม่อยู่ ผู้เล่นเวียดนามกอดกันวิ่งไปฉลองหน้ากองเชียร์ร้องเพลงชาติร้องตะโกนด้วยความภาคภูมิใจ ในขณะที่ผู้เล่นไทยยืนยอมรับผลการแข่งขันด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง บางคนน้ำตาคลอ บางคนทรุดลงกับพื้นหญ้ามองไปยังกองเชียร์ไทยที่ยังคงปรบมือให้ แม้จะแพ้ก็ตามเสียงปรบมือนั้นเต็มไปด้วยความรักและกำลังใจที่แท้จริง เป็นภาพที่สะเทือนใจและงดงามในเวลาเดียวกัน เวียดนามเดินฉลองชัยรอบสนามโบกธงชาติสูงสุดเท่าที่จะทำได้ เสียงตะโกนว่า ชัยชนะ ดังสะท้อนทั่วทั้งสเตเดียมบางคนร้องไห้ด้วยความดีใจบางคนถ่ายคลิปบางคนตะโกนอย่างบ้าคลั่งนี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพวกเขา การชนะไทย 3-1 ในฟุตบอลโลกไม่ใช่เพียงชัยชนะในสนามแต่มันคือชัยชนะทางจิตใจที่ถูกพูดถึงไปอีกนาน แม้ไทยจะเป็นฝ่ายแพ้แต่ไม่มีใครในสนามสามารถปฏิเสธได้ว่าพวกเขาสู้สุดหัวใจแล้วจริงๆเกมนี้จะถูกจดจำไปอีกนานทั้งในฐานะความเจ็บปวดความภาคภูมิใจและบทเรียนอันล้ำค่าในเวทีลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก